น้องบัวน้องบัวมายังไงคะเนี่ยมาได้ยังไงมาทำอะไรคะมาเที่ยวหรือมาทำงาน มาคนเดียวเหรอคะ จะอยู่กี่วันคะเนี่ย โอ้ยพี่ดีใจจังเลยค่ะ ยังคิดว่าจะโทรหาน้องบัวอยู่เลยนะคะเนี่ย มีที่พักหรือยังคะ ภัสรายิงคำถามใส่สโรชาแบบรัวๆด้วยความดีใจ เธอเห็นสโรชาก่อนที่จะเห็นพี่ชายของเธอเสียอีก ด้วยชุดและบุคลิกอันโดดเด่นของหญิงสาวทำให้ทุกคนต้องหันมามองกันเป็นแถว เสียงของภัสราก็ไม่ได้เบาเลย พี่ภัสรา สวัสดีค่ะ หญิงสาวยกมือไหว้ เมื่อเดินเข้ามาใกล้ภัสรา บัวจะตอบคำถามไหนก่อนดีคะ หญิงสาวพูดพร้อมยิ้มหวานให้กับภัสรา บัวมาคนเดียวค่ะ มาทำงาน เป็นงานด่วน มาพักที่บริษัทจัดให้ค่ะ หญิงสาวบอกชื่อโรงแรมที่พัก ถ้างานเสร็จเร็วก็ไม่น่าเกิน 2-3 วัน แต่ถ้ายังไม่เสร็จก็น่าจะไม่เกิน1 สัปดาห์ค่ะพี่ภัสรา ดีใจนะคะที่เจอกันอีกครั้ง บัวไม่ได้โทรหาเลยค่ะ หลังจากที่เราเจอกันครั้งนั้น ครั้งสุดท้ายบัวยุ่งตลอดเลย พี่ภัสราสบายดีนะคะ ดีใจจังเลยที่ได้เจอกันอีกครั้ง หญิงสาวสวมกอดภัสรา ตกลงมารับใครยายพัด เห็นพี่บ้างไหมเนี่ย พี่ยืนเมื่อยแล้วนะ ชายหนุ่มพูดกับภัสราด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม ขอโทษขอโทษค่ะพี่เข้ม พัดมัวดีใจที่เจอน้องบัว แนะนำเลยละกันนะคะ น้องบัวคะ นี่พี่เข้มค่ะ หรือ อัคราเกียรติก้องอนันต์ พี่ชายคนเดียวของพี่ค่ะ จริงๆแล้ววันนี้พี่มารับพี่ชาย ที่ไม่รู้อารมณ์ไหน บินด่วนกลับบ้านซะงั้น ภัสรารู้สึกว่าพี่ชายของเธออารมณ์ดีเป็นพิเศษ หน้าหล่อเข้มนั้นยิ้มกว้าง นานแล้วที่เธอไม่เคยเห็นพี่ชายยิ้มแบบนี้ ส่วนมาก หน้าเขาจะนิ่งๆ เงียบๆ ขรึมๆ ตามบุคลิกของเขา พี่เข้มคะ นี่คุณสโรชาหรือน้องบัว คนที่พัดเล่าให้ฟังเมื่อคราวที่ไปเที่ยวเหนือค่ะ หญิงสาวหมุนตัวหันหน้ามา พร้อมกับยกมือไหว้ โดยที่ยังไม่ได้มองหน้า สวัสดีค่ะ พอเงยหน้าขึ้นมาเท่านั้นล่ะ สโรชาทำตาโตเล็กน้อย คนที่เธอนอนซบไหลมาตั้งแต่กรุงเทพจนถึงภูเก็ต สุดท้ายกลายเป็นพี่ชายของคนที่รู้จักนี่เอง หญิงสาวหันไปหาภัสรา หลังจากที่ยกมือไหว้ชายหนุ่มแล้ว เจอกันบนเครื่องแล้วค่ะพี่พัดนั่งติดกันเลยค่ะ หญิงสาวบอกกับภัสรา พูดถามอยู่คนเดียวจนคุณเขาตอบไม่ทันแล้วใช่ไหมครับ ชายหนุ่มหันหน้าไปหาสโรชาแล้วยิ้มเขาตั้งใจยิ้มมาก แหมพี่เข้มคะก็พัดดีใจนี่คะ นี่ยังคิดถึงน้องบัวอยู่เลย น้องๆที่ทำงานก็บ่นคิดถึงกันค่ะ ใครจะคิดว่าคนที่เราคิดถึงอยู่กันคนละภาค อยู่ๆจะมาปรากฏตัวให้เห็นตรงหน้า ภัสราพูดพลางมองหน้าพี่ชาย เธอเห็นแววตาและรอยยิ้มของเขาแล้ว ภัสรามั่นใจ ก่อนที่จะหันไปหาสโรชา แล้วใครมารับน้องบัวคะ มีคนมารับไหม ภัสราถามหญิงสาว บัวรอรถจากบริษัทมารับค่ะ แต่เห็นว่ารถเสียต้องรอสักหน่อยค่ะพี่พัด หญิงสาวตอบพร้อมขยับกล่องแบบ ให้ไขว้ไปอยู่ด้านหลัง บัวจะรอแถวนี้ล่ะค่ะมีเบอร์ติดต่อกันแล้วอีกสักพักคงมา ที่เรายืนคุยกันอยู่นี่ก็นานแล้วนะคะน้องบัว ลองเช็คอีกทีไหมคะว่ารถถึงไหนแล้ว ภัสราถามด้วยความเป็นห่วงเป็นใย ได้ค่ะรอสักครู่นะคะ อ้อ โทรมาพอดีเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่กันดา อ้าวเหรอคะ ได้ค่ะพี่กันดางั้นเดี๋ยวบัวรอ เรียกรถไปที่โรงแรมเองนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะพี่อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมอค่ะเท่านี้นะคะบัวไปเองได้ค่ะไม่ต้องเป็นห่วงเลย ว่ายังไงคะน้องบัว รถยังไม่มาเหรอคะ ใช่ค่ะพี่พัดรถเสียค่ะเข้าอู่กำลังซ่อมเลย แล้วก็ บัวยังต้องรออีกสักพักค่ะ แต่ว่า บริษัทให้บัวเรียกรถไปเองได้ค่ะ ไม่มีปัญหาค่ะพี่ภัสราเดี๋ยวบัวไปเองได้ตามสบายเลยนะคะพี่ขอบคุณมากนะคะไว้เจอกันค่ะ ไม่ได้ไม่ได้พี่จะปล่อยให้น้องบัวไปเองได้ยังไงกันมาถึงบ้านพี่แล้วนี่ภูเก็ตนะคะ งั้นดีเลยเดี๋ยวพี่แวะไปส่งน้องบัวทางผ่านบ้านพี่พอดี เราจะได้ทานข้าวกลางวันด้วยกัน ดีไหมคะพี่เข้ม ภัสราหันมาถามพี่ชายซึ่งเขาก็ได้แต่ยิ้ม พยักหน้ารับ งั้นไปกันเลยค่ะสโรชาไม่มีทางปฏิเสธเลย ก็ดีเหมือนกันหญิงสาวอยากไปที่พักเพื่อจะได้ดูงานอีกสักหน่อย เธอคิดว่าคืนนี้ต้องยาวแน่ เพิ่งนึกขึ้นได้ว่าลืมแบบสำคัญอุตส่าห์เตรียมไว้ก็ยังพลาดจนได้ ชายหนุ่มเอื้อมมือไปลากกระเป๋าเดินทางของหญิงสาวมาถือไว้โดยที่ไม่มีใครบอก ภัสราเห็นดังนั้นก็แอบยิ้ม ตั้งแต่ที่เธอไปเหนือคราวนั้น และวันนี้พี่ชายเธอก็ทำให้เธอแปลกใจอีก ปกติเขาไม่สนโลก ทำแต่งานอย่างเดียว ยิ่งเรื่องผู้หญิงเขาจะหนีตลอด เธอพยายามหาผู้หญิงที่คิดว่าเหมาะสมกับเขามาให้พิจารณา เขาก็ไม่สนใจ จนเธอต้องปล่อย ไม่สนใจแล้ว พี่เข้ม เราพาน้องบัวไปเช็คอินที่โรงแรมก่อนนะคะ แล้วถึงไปทานข้าวกลางวันกัน น้องบัวอยากทานอะไรเป็นพิเศษไหมคะ จะได้พาไปค่ะ แล้วแต่พี่ภัสราเลยค่ะ บัวทานได้หมด ขอแค่ไม่ไกลจากที่พักมาก บัวเกรงใจค่ะ ไม่ต้องเกรงใจ ตอนที่พี่ไปเหนือ น้องบัวช่วยพี่ไว้ตั้งเยอะ แค่นี้เล็กน้อยค่ะ ไปไปค่ะ ไม่นาน ทั้งสามคนก็มาถึงที่โรงแรมที่พักของสโรชา ข้างหน้ามีที่ว่างจอดรถได้ค่ะพี่เข้ม จอดนี่เลย เราจะได้ลงไปพร้อมกัน ครับครับคุณผู้หญิง อัคราตอบน้องสาว พร้อมกับยิ้มอย่างคนอารมณ์ดี บัวไปลงทะเบียนก่อนนะคะ แป๊บเดียวค่ะ ไม่ถึง5 นาที หญิงสาวก็เดินกลับมาพร้อมคีย์การ์ดห้องพัก ไปกัน พี่เข้มยกกระเป๋าตามมาเลยค่ะ ภัสราบอกพี่ชายของเธอ ไม่เป็นไรนะคะ บัวขนไปได้ค่ะ แล้วบัวจะรีบลงมา หญิงสาวบอกด้วยความเกรงใจ ไม่เอาไม่เอา พี่ต้องไปดูให้เห็นกับตาว่าปลอดภัยไหม แหม น้องบัว มาทั้งทีไม่ลำบากหรอกค่ะ ไปกันเถอะ ภัสราหันมาทางพี่ชายของเธอ ซึ่งเขาพร้อมมาก เธอเห็นเขาถือกระเป๋ารอแล้ว ไปกันค่ะ ที่นี่พี่เคยมาส่งลูกค้า แต่ไม่เคยขึ้นไปดูบนห้องพักเลย ไปค่ะ รีบเอาของขึ้นไปเก็บดีกว่า กลับกลายเป็นว่าภัสราเดินหน้า ดำหน้าทั้งสองคนไปที่ห้องพักเสียเอง ห้องกว้างดีนะคะเนี่ย ดูปลอดภัยไหมคะพี่เข้ม ภัสราหันไปถามพี่ชาย ถ้าไม่ปลอดภัยจะได้ย้ายค่ะ คะ สโรชาหันมามองหน้าภัสราตาโต โอ้ย บัวไม่รบกวนค่ะพี่ภัสรา ที่นี่ดูสะอาดและปลอดภัยดี บัวอยู่ได้ เงียบดีบัวชอบค่ะ อีกอย่างบัวอยู่ไม่กี่วัน รีบคุยงานเสร็จแล้วจะรีบกลับเลยค่ะ ขอบคุณพี่ภัสราอีกครั้งนะคะที่เป็นห่วง ชายหนุ่มหันมายิ้มกับภัสราไหว้เก่งจริงๆนะผู้หญิงคนนี้ เมื่อกี้ก็ไหว้พนักงานโรงแรม ก่อนรับคีย์การ์ด ตั้งแต่เจอกันนี้ ผู้หญิงคนนี้ก็ยกมือไหว้เขากับภัสราหลายรอบมาก เขารู้สึกว่าไม่ชอบคำว่ารีบกลับของหญิงสาวเลย เราไปทานข้าวกลางวันกันก่อนดีไหมครับ นี่ก็เลยเวลามามากแล้ว เดี๋ยวจะหิวกัน เดี๋ยวพี่เลี้ยงเอง ชายหนุ่มเอ่ยปากขึ้น ได้เลยค่ะพี่เข้ม แหม รู้ใจน้องจังเลย ไปทานข้าวกันนะคะน้องบัว เรามีเจ้ามือแล้ว ภัสราพูดเสริมพี่ชาย และชวนสโรชาไปทานข้าวด้วยกัน ได้นะคะ บัวก็เริ่มหิวแล้วเหมือนกัน ขอโทรบอกพี่ที่จะมารับก่อนนะคะ สวัสดีค่ะพี่กันดา ตอนนี้บัวอยู่ที่โรงแรมแล้วนะคะ เรียบร้อยดี กำลังจะออกไปทานข้าวกลางวันค่ะ พี่กันดาคะ บัวว่าบัวลืมแบบค่ะ ชิ้นสำคัญด้วย พี่กันดาติดมาทั้งหมดไหมคะ แบบที่เราคุยกันไว้ ถ้าพี่กันดาติดมา บัวก็ค่อยโล่งนิดนึงค่ะ ไม่ต้องเขียนใหม่ หญิงสาวพูดกับกันดา พร้อมกับเปิดกล่องแบบออกมาค้นดู อ้าวเหรอคะพี่กันดา ไม่มีเลยเหรอคะ ที่บัวก็ไม่มีค่ะ งั้นที่สำนักงานมีโต๊ะเขียนแบบไหมคะ ถ้ามีคืนนี้บัวไปทำที่นั่นได้ค่ะ น่าจะใช้เวลาไม่นาน คิดว่าถ้าเริ่มลงมือคืนนี้ วันมะรืนก็เสร็จค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ พรุ่งนี้ไปคุยดูก่อน ถ้าต้องปรับก็ต้องหาโต๊ะค่ะพี่ ไม่ยากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมเรื่องโต๊ะเขียนแบบนะคะพี่กันดา ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ มีอะไรไหมคะน้องบัว พี่ช่วยได้ไหม ได้ยินว่าลืมของสำคัญ ภัสราเอ่ยขึ้น หลังจากที่สโรชาวางสาย ไม่เป็นไรค่ะพี่ภัสรา คือบัวลืมแบบที่จะคุยงานกับลูกค้าพรุ่งนี้ค่ะ ไม่น่าพลาดเลย แต่คิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรค่ะ ไปกันเถอะค่ะพี่ภัสรา สโรชายิ้มให้สองพี่น้อง สองสาวพากันเดินออกจากห้อง ตามด้วยอัคราที่เดินยิ้มกลิ่มตามหลังสองสาวออกไปอย่างอารมณ์ดี สองพี่น้องพาสโรชาไปทานอาหารที่ร้านดัง แต่คนไม่พลุกพล่านมากนัก ด้วยว่าสองพี่น้องเป็นคนมีหน้ามีตาในจังหวัด เวลาไปไหนมาไหน คนค่อนข้างรู้จักเยอะ แต่อัครากับภัสราชอบความเป็นส่วนตัวมากกว่า รสชาติอาหารเป็นยังไงบ้างคะ ถูกปากไหม ภัสราพูดขึ้นขณะกำลังรับประทานอาหารกัน รสชาติอร่อยถูกปากมากเลยค่ะพี่พัด บัวคิดว่าเหมือนทานอยู่ที่บ้านเลยค่ะ อร่อยมาก พี่เห็นน้องบัวทานแล้วอิจฉาเลยค่ะ ทานได้ทุกอย่างเลย พี่นี่ทานนิดเดียวพุงก็มาแล้ว เห็นของอร่อยๆนี่ต้องคอยเบรกตัวเอง กลัวว่าจะอ้วนนะคะ เดี๋ยวมื้อเย็นพี่จะพาไปทานอีกร้านนะคะ อร่อยไม่แพ้กันเลย แหมยายพัด มื้อกลางวันยังไม่จบเลย คิดไปถึงมื้อเย็นแล้วเหรอ ชายหนุ่มแซวน้องสาว ก็ใช่ค่ะพี่เข้ม ก็เรื่องกินเรื่องใหญ่ไงคะ แล้วบ้านเราก็มีแต่ของอร่อย ไปด้วยกันนะคะน้องบัว จริงๆไม่ต้องก็ได้นะคะพี่ภัสรา บัวว่าจะหาอะไรทานง่ายๆที่โรงแรมก็พอค่ะ พอดีบัวอยากทำงานต่ออีกสักหน่อย อีกอย่างวันนี้รบกวนพี่ภัสรากับคุณอัคราเกือบทั้งวันเลย บัวเกรงใจค่ะ ไม่เอาไม่เอา ไม่คิดแบบนั้นนะคะน้องบัว พี่เต็มใจ ปกติพี่ก็ไม่ได้ทำอะไร หรือมีธุระที่ไหนอยู่แล้ว ใช่ไหมคะพี่เข้ม ส่วนมากเราจะว่างกัน ให้คนที่เขาดูแลทำไปค่ะ ไม่วุ่นวาย อีกอย่างไม่ไกลจากบ้านพี่เลย นี่ถ้าไม่เกรงใจว่าน้องบัวมาทำงาน พี่จะพาไปพักที่บ้านพี่เลยนะคะเนี่ย ใช่ไหมคะพี่เข้ม บ้านเราสะดวกกว่า เงียบมากด้วย เหมาะมากถ้าน้องบัวจะทำงาน ภัสราเชิญชวนหญิงสาวเต็มที่ คุณสโรชาลองทานก๋วยเตี๋ยวที่นี่ไหมครับ อยากให้ลอง ผมว่าอร่อยใช้ได้เลย อัครายื่นเมนูให้กับหญิงสาว ฮะ ภัสรา ฉันไม่ได้หูฝาดใช่ไหม ภัสราหูผึ่ง แอบหยิกตัวเอง ฝนตกฟ้าร้อง พี่ชายฉันแนะนำอาหารให้น้องบัว โอ้ย พี่เข้ม ภัสราคิดในใจคนเดียว แต่เธอถูกใจมากๆ ได้นะคะ พี่ภัสราทานด้วยกันไหมคะ หญิงสาว ชวนภัสรา ไม่ละค่ะน้องบัว พี่มีของที่พี่อยากทานแล้ว น้องบัวทานเลย สั่งเลยค่ะพี่เข้ม สั่งมาเลย สโรชาเป็นคนทานจุ ทานเยอะ แต่ไม่อ้วน หลังจากที่ทานข้าวไปแล้ว หญิงสาวยังสามารถที่จะทานก๋วยเตี๋ยวได้อีก แล้วก็ทานอย่างอร็ดอร่อย ไม่มีความเคอะเขินอะไรเลย อัครานั่งทานข้าว นั่งมองและฟังหญิงสาวทั้งสองคุยกัน ผู้หญิงแบบนี้เขาก็เพิ่งเจอ ทานอาหารแบบไม่ต้องอดอาหาร แบบไม่กลัวอ้วน อยากทานอะไรก็ทาน ไม่ห่วงสวย คงจะชอบก๋วยเตี๋ยวจริงๆ ซดน้ำแทบจะหมดถ้วย ไม่มีการเขินอายใดๆ ธรรมชาติที่สุด เขาแอบมองเธอตลอด มองยังไงก็ไม่เบื่อ ทำอะไรหยิบจับอะไรก็น่าดูไปหมด มีสายเข้ามาที่โทรศัพท์ของสโรชา เธอมองมาที่ชายหนุ่มและภัสราเชิงขออนุญาตคุยโทรศัพท์ สวัสดีค่ะพี่สิทธิ์ รถยังไม่เสร็จเหรอคะ บัวทานข้าวอยู่ค่ะ บัวให้คำตอบไม่ได้เลยค่ะพี่ ต้องเห็นหน้างานก่อน คิดว่าพรุ่งนี้น่าจะส่งงานพี่สิทธิ์ได้ค่ะ บัวจะพยายามเร่งให้เร็วที่สุดค่ะ พี่กันดาเล่าให้ฟังแล้วค่ะพี่ บัวไม่ได้ใช้เบอร์นั้นแล้ว ต้องขอโทษนะคะพี่สิทธิ์ ฝากขอโทษน้องๆที่ออฟฟิศด้วยค่ะ ถ้าเจอก็ต้องเจอค่ะพี่สิทธิ์ บัวจะไม่ไว้หน้าแล้ว รำคาญเต็มที ถ้ายังพูดกันไม่รู้เรื่อง บัวจะแจ้งความค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะพี่สิทธิ์ พอดีบัวมาเจอเพื่อนที่นี่ค่ะ กำลังทานข้าวกลางวันกัน ที่พักสะอาดปลอดภัยดี ได้ค่ะ บัวจะระวังตัวอย่างดี หวังว่าบัวจะไม่เจอกริดที่ภูเก็ตนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะพี่สิทธิ์ งั้นแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ อ้าว พี่เข้มอิ่มแล้วเหรอคะ ทำไมทานเร็วจัง รับขนมหวานไหมคะ น้องบัวลองขนมหวานไหมคะ ที่นี่รับรองค่ะ น้ำตาลมะพร้าว เต็มที่อร่อยทุกอย่าง ตามเมนูนี้เลยค่ะ ลองเลือกดูนะคะ ภัสรายื่นเมนูขนมหวานให้กับสโรชา น่าทานทั้งนั้นเลยค่ะ บัวขอข้าวเหนียวถั่วดำดีกว่าค่ะ อยากทานมานานแล้ว พี่ภัสรารับอะไรดีคะ คุณอัครารับอะไรดีคะ จะได้สั่งพร้อมกันเลย ลอดช่องไทยก็น่าทานนะคะ อบอ้าวแบบนี้น่าจะชื่นใจดี ตกลงเป็นข้าวเหนียวถั่วดำ1 ลอดช่องไทย2 เท่านี้นะคะ สโรชายื่นเมนูคืนให้กับพนักงาน คุณบัวครับ ผมขอเรียกเหมือนยายพัดได้ไหมครับ และก็ อนุญาตให้เรียกผมว่าพี่เข้มได้เลยจะได้ไม่แปลกนะครับ เรียกยายพัดเรียกว่าพี่พัดแต่เรียกพี่คุณอัคราแบบนี้พี่เสียเปรียบแย่เลย เรียกให้เหมือนยายพัดนะครับจะได้เสมอกัน ตกลงตามนี้นะครับน้องบัว ชายหนุ่มพูด กับเธอและยิ้มให้ทั้งสองสาว แหมพี่เข้มกลัวเสียเปรียบเหรอคะ ตกลงนะคะน้องบัวตามใจพี่เข้มหน่อยค่ะเดี๋ยวคนแก่จะน้อยใจ ภัสรา หันมาพูดกับหญิงสาวพลางหัวเราะคิกคัก ได้เลยค่ะบัวไม่มีปัญหา เรียกอะไรก็ได้ค่ะเรียกสโรชาน้องบัวหรือบัวเฉยๆก็ได้บัวยินดีค่ะ หญิงสาวบอกกับเขาและยิ้มให้ เธอไม่ค่อยอยากสบตาเขานักมันเหมือนกับเธอเคยเจอที่ไหนสักแห่ง นึกยังไงก็นึกไม่ออกแต่คุ้นเหลือเกินแต่ในใจก็ มีความรู้สึกว่า ไม่อยากจ้องหน้าเขาตรงๆมันเป็นอะไรที่ ตอบตัวเองไม่ถูกเหมือนกัน รับประทานอาหารเสร็จสองสาวนั่งคุยสัพเพเหระกันสักครู่สโรชาก็ขอตัวไปพักผ่อน น้องขาเช็คบิลด้วยนะคะ ภัสราเรียกพนักงาน น้องบัวจะได้พักผ่อนนะคะเดี๋ยวสักประมาณ 6 โมงเย็นพี่จะมารับไปทานข้าวเย็น อย่าทานอาหารโรงแรมเลยนะคะไปกับพี่ดีกว่า พี่จะพาไปชมแสงสีเมืองภูเก็ตยามค่ำคืน ห้ามปฏิเสธค่ะ ภัสราพูดเจื้อยแจ้ว เนี่ยพี่เข้มแย่งพี่จ่ายเงินอีกแล้ว แสดงว่าพี่ยังไม่ได้เลี้ยงน้องบัวเอาเป็นว่ามื้อเย็นพี่เป็นเจ้ามือนะคะ ไปค่ะพี่เข้มเราไปส่งน้องบัวที่โรงแรมเถอะค่ะ ใช้เวลาไม่นานทั้งสามก็มาถึงโรงแรมที่สโรชาพัก พี่เข้มขึ้นไปส่งน้องบัวด้วยกันไหมคะหรือจะรอพัดที่รถนี่ ชายหนุ่มไม่ตอบแต่เดินตามสองสาวไปเงียบๆอาการนั้นไม่พ้นสายตาของภัสรา พี่ชายฉันเดินตามต้อยต้อย หน้ายิ้มดูใจดีตลอดเวลา ภัสราคิดในใจ อ้อ พี่ขอเบอร์น้องบัวอีกครั้งได้ไหมคะเผื่อพี่มาจะได้โทรหาเลยไม่ต้องให้พนักงานตามให้ค่ะ หญิงสาวบอกหมายเลขโทรศัพท์แก่ภัสราไปเบอร์นี้เลยค่ะพี่ภัสรา หลังจาก มาส่งสโรชาที่โรงแรมแล้ว เรียบร้อยสองพี่น้องก็ขอตัวกลับบ้าน งั้นพี่กลับก่อนนะคะน้องบัวเย็นเจอกันค่ะพักผ่อนให้สบายนะคะ ขอบคุณค่ะพี่เข้มพี่ภัสราเดินทางปลอดภัยนะคะ เย็นนี้เจอกันค่ะหญิงสาวยกมือไหว้ทั้งสองพร้อมปิดประตูห้องพัก ไปค่ะพี่เข้มภัสราเรียกพี่ชายของเธอ หลังจากที่เธอเริ่มเดินแต่พี่ชายของเธอกลับยืนนิ่ง เขากำลังคิดว่าห้องนี้จะปลอดภัยจริงหรือเปล่า เขาห่วงคนที่อยู่ในห้องนั้น พี่เข้มคะไปกันเถอะ ปลอดภัยค่ะน้องปลอดภัย โอ้ยพี่ชายฉันเป็นอะไรมากไหมเนี่ย เย็นนี้เราจะพาน้องบัวไปทานข้าวที่ไหนดีคะ พัดเลือกไม่ถูกเลย รอคำตอบนะคะพี่เข้ม เรารีบกลับบ้านอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า รอเวลามารับน้องบัวไปทานข้าวเย็นดีกว่าค่ะ หญิงสาวพูดพลางดึงแขนพี่ชายพาเดินเข้าลิฟต์ นี่ฉันไม่เข้าใจผู้ชายเลยนะ ภัสรารำพึงเบาๆ พี่เข้มนี่เปลี่ยนไปมากเลยนะคะ ขนาดพัดเป็นน้องบางมุมพัดยังไม่เคยเห็นเลย เปลี่ยนแล้วดีไหมยายพัด ชายหนุ่มถามกลับ พี่ไม่รู้ว่าพัดคิดยังไงแต่พี่มีความสุข เขาพูดพร้อมหันมามองหน้าน้องสาวยิ้มให้อย่างอบอุ่น ไปไปกลับบ้านไปนอนพักสักหน่อยจะได้มีแรงเดินเที่ยวเย็นนี้